ไหร่วัดออกมาเลยค่ะ หารสองนี่ค่ะ ติ๊กเอาไว้แล้ววัดขึ้นมาเจ็ดเซนวัดจากเส้นบ่าขึ้นมาเจ็ดเซนเป็นกฎบังคับนะคะ ติ๊กเอาไว้จากจุดนี้นำส่วนที่เราหารสองคือตรงนี้คือวัดจากจุดนี้มาสาม เจ็ดเซนถูกต้องไหมคะเราได้เจ็ดเซนแล้วก็แบ่งครึ่งก็คือสามเซนครึ่งนำสามเซนครึ่งมาบวกต่อจากตรงนี้ขึ้นไป นะคะสามเซนครึ่งติ๊กเอาไว้เราขีดเส้นเราจะได้เส้นไหลหลัง เส้นนี้เรียกว่าเส้นไหลหลังนะคะ เส้นนี้เรียกว่าเส้นไหลหลัง ต่อมาในส่วนตัวเลขที่เราจดเอาไว้ก็คือเลขสิบสามเราจะนำเลขสิบสามไหลตรงเนี้ยเลขหนึ่งวางตรงเส้นคอหลังนะคะตรงเส้นคอสูงด้านหลังเลขสิบสามเราจะต้องตกตรงเส้นไหล่หลังของเพื่อนๆเลขของเพื่อนๆสิบสี่เซนสิบห้าเซนอะไรก็แล้วแต่นำตัวเลขใช้ตัวเลขของเรานะคะอันนี้จะเป็นตัวเลขของก้อยนะแล้วก็ขีดเลยนี่ค่ะเลขสิบสามเซนเราตกตรงเส้นไหล่พอดีแล้วเราก็แบ่งจากจุดนี้มาแบ่งครึ่งสิบสามเซนแบ่งครึ่งก็คือหกเซนครึ่ง สิบสามเซนแบ่งครึ่งหกเซนครึ่งติ๊กเอาไว้เป็นเส้นกลางไหล่ขีดหาเส้นเอว ขีดหาเส้นเกล็ดตรงด้านด้านหลังกลางหลังของเส้น